Action เฮ้ยมาชนข้าทำไม พูดเลย
แล้วทำไมล่ะ ข้าชนนิดชนหน่อยไม่ได้หรอ
ก็ไม่ได้ไงล่ะ เอ็งเป็นกนกข้าเป็นชนเราเป็นคู่บางหนังกัน
อ้าวปากดีนี่หว่าเจอกันหน่อยไหมล่ะ
ก็มาดิเอามันเลยเว้ย
กนกเว้ย
1,200นะ มุมกล้องผมน่าจะดีสุด
เดี๋ยวหนูตายเลยนะสาม
อย่าเพิ่งไม่ใช่
สอง
เองไม่ได้ตาย
อะไร
เรา อันนี้ตัวละครเป็นใครอ่ะเป็นเองเหรออ๋อไม่ใช่
ใช่ไง
อ๋อใช่ใช่3 1 2 1ตายแล้วก็ได้ เฮ้ยไปได้ดีว่า
เฮ้ยเพื่อนเป็นไรวะไอ้มีคุณเป็นไร เฮ้ย
ไม่น่าตายเลย
ไม่เอาไปด้วย
เขาจะล้างแค้นให้เองเอง
ตอนเพลงให้เองไอ้มีคุณ
เอ๊ะ เทคัส2 1 action หยุด ไปเดินผ่านบางคนก็มาหนึ่งเว้ย เฮ้ยนี่มันพวกกนกนี่หว่า
แล้วทำไมวะ
อ้าวพูดแบบนี้อยากมีปัญหาเหรอ
อ้าวไอ้นี่ปากดีอยากเจอพวกกนกหรือไงวะ
ก็มาดิ จะตายแน่
กนกเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะคะ เอื้อ มองนั่น
ที่ไหนแล้วตำรวจมา
เฮ้ยเมื่อไหร่เราจะได้ออกจากคุกสักทีนะ เฮ้ย
ต้องกันนะ
โลโล
โหล
3 2 1
อะไรอ่ะ
เดินมาเลยเดินมาเลย
อะไรนะ
เดี๋ยวคัดก่อน3 2 1 เฮ้ยเหงือกแกทำอะไรอ่ะ
ผมมาประกันตัวไอเวียครับ
โอเคเดี๋ยวฉันจะพาไปดูนะแต่ฉันว่าตำรวจไม่น่าให้ประกันตัวหรอก เดี๋ยวฉันเข้ามาหาตำรวจก่อนนะ
ทำไมครับเพื่อนผม
โอ้ยฉันลืมบอกว่าเพื่อนแกไปฆ่าเพื่อนแกฆ่าพวกกนกมาเหตุร้ายแรงมากฉันหาตำรวจก่อน
โอ้ไม่น่าเลยเพื่อนเรา
ไอ้เหงือกเสียใจด้วย
ทำไมครับ
ตำรวจไม่ให้ประกันตัวไอเวีย
เอาไอเวียออกมาให้ผมดูหนะครับ
ได้เลย เฮ้ยไอเวียเพื่อนแกมาหา เฮ้ยจริงเหรอครับตำรวจเพื่อนผมมาประกันตัวผมเหรอ ใช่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 3 2 1
เฮ้ยเวียเพื่อนเป็นไงมั่งวะ
ก็สบายดีนะเพื่อน
หรือไปฆ่าพวกกระดกทำไมวะเดี๋ยวมันก็มาล้างแค้นพวกเราหรอก
มันมาทำพวกเราก่อนนะเว้ย
ตรงไหนอะเพื่อน
ตรงนี้นะ มันมายิงพวกเราฆ่าแล้วเอามีดไปฟันมันตายน่ะ
จริงเหรอวะ
จริงสิ อ้าวไอเวียเขาเดินเข้าคุกได้แล้ว
เอ้ยเวียเจอกันนะเพื่อน เดี๋ยวอีกวันเดี๋ยวกูมาเยี่ยม
ได้เลยเพื่อนโอเคครับคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ 2 1เฮ้ยพี่เอิร์ธครับ
อะไร
ผมได้ยินข่าวมาว่าไอ้เงือกมันประกันตัวไอเวียครับ
จริงเหรอวะ
เอประกันตัวได้ไหม
ประกันตัวได้ไหม
มันประกันไม่ได้ครับพี่
<laughs> ไอ้เหี้ยประกันตัวยังไม่ได้
ฮ่า ฮ่าสมน้ำหน้าใช่ไหมครับพี่
<laughs> ใช่แล้ว แล้วไอ้เวียไปทำอะไรอะถึงเข้าคุก
พวก มันมาฟันพวกเราไงครับพี่ ไอพิมพ์มันไปแจ้งความมา
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอวะ
พี่ผมว่าไปพวกเราไปฆ่าพวกกนกดีกว่าไอ้ฆ่าพวกอินนี่มันนะครับ
ดี เราจะล้างแค้นให้พวกเรา
จริงครับพี่เอิร์ธ ไปล้างแค้นพวกอินกันพวกชนปล่อยไว้ก่อน
โอเคเอาว่ามันมาทำเราก่อน เพื่อนเราตาย มันจะไม่ตายได้ไงอ่ะ
งั้นพวกเรา ไปล่าพวกอินกันเลย
กนกว่า
จบยัง จบแบบแอค